สวัสดีครับผมเวียนดัชในวันนี้ก็จะมา เอ่อถ่ายคลิปลง YouTube ซีรีส์ Lucky Block นะครับ ซึ่ง ก็เกิดการบั๊กของ Lucky Block ของผม Lucky Block Wizard ครับ นี่ คาถาทั้งหลายคาถาครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์ของเรา ชุดเกาะอืม นะครับ รู้สึกว่ามัน จะแหลกเป็นพิเศษนะ เดี๋ยวผมจะเลือกกระทาไหนดี อืม เอา เป็น กระทาบินแล้วกัน ได้มาแล้วกระทาบิน โหดมากกระทานี้แนะนำว่า สามารถโอเค เราเอามาสักหนึ่งแพ็คกันก่อนเลยแล้วกัน แต่ว่ามันมีโอกาสโชคร้ายมากเลย โชคร้ายสูงเฟียบอุ้ยเปิดมาได้เกาะเอนชาร์ต โอ้กันไฟกันไฟโหดอยู่ เชียบ ได้ปีกมังกรสินะ เชียบ แต่ยาฮิวมาให้อะไรตอนแรกวะ แต่ไม่อยากได้วิกเตอร์อาจจะ อุ้ย แต่สติ๊ก What the f ไม่วิสัทของเรา ไม่ การเริ่มต้นวิสัท มันไปหมดแล้ว คาถาของเรา วิสัทของเรา คิปเปอร์ชั่ว ไม่เป็นไรเราจะไม่ เดี๋ยวขอปรับที่ผมเอา เอ็ม ซี พี Master มาก็เพื่อปรับมันนะ จริงๆก็ทำคำสั่งเป็นนะครับทำดี แต่ก็ creeper แม่งช่วยเกินไปที่อื่นที่ไม่อยู่ใกล้คาถาของเรา ก่อนนะ creeper ตรงนี้ เหลือแค่คาถา Wither เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขออนุญาตไปวางก่อน เมื่อกี้ผมก็ได้ ซ่อมแซม อุ้ยเจอหมู หมูฟรีสินะ หมูทุกตัวที่เห็นบนโลกก็คือ lucky block หมดนะครับ ใช่ไหม เจ้าหมูน้อย เหี้ย อ้าว ได้วัว ธนู โอ้โห ได้ของที่จะฆ่า Water Fat แบบง่ายๆเลยอะไร power โอ้ย ถ้าได้ Wither จะหามาก ได้แกะ แต่ดอกไม้ ทำไมวางหมูไม่ได้ ไม่ แลกฟุตฟุตขอนี้ ผมก็ได้เปิดมาหลาย lucky block แล้ว ได้อะไรวะเนี่ย นี่ซอมบี้คนนั้นเราก็ได้ lucky block อุ้ยของระดับแร What the fuck นะครับก็ ไม่ควรที่ จะทำแบบนี้เลย ผมต้องปรับเป็น game mode เพราะว่ามัน lag นะครับ เดี๋ยวตอนสู้เดี๋ยวผมก็จะ ต้องสู้กับบอส The Flash สินะ มันยากมากในการที่เราจะอีกแกเจออีกแก แอปเปิลบอล แอปเปิลบอล โอ้วิ่งโคตรเร็ว อุ้ยได้ชูเกอร์ก็ได้ชูเกอร์ครับ อุ้ย ฆ่าชูเกอร์ไม่ตาย ช่างมันเถอะอุ้ย ได้ซอมบี้ The Flash โอ้ ต้องจัดการมันสุดแล้วชิง อย่า The Flash ใช่ไหมเดี๋ยวจะทำให้กลายเป็น The Flash บนฟ้า เรียบร้อย จังหวะนี้เราก็เปิดเป็นต่อนะครับ อุ้ยได้ระเบิดฆ่าทุกคนของจักรวาล ดีนะไม่ลามไปอุ้ยได้ของแร่ก็ของแร่ ของแร่ต้องเก็บเอาไว้ แต่แถวนี้มันแหลกนะนะ แต่แถวนี้แหลกมาก ตอนนี้ผมก็ได้เปิดกล่องหมดเป็นที่เรียบร้อย อุ้ย ชูเกอร์ ชูเกอร์ อือเกอร์ ข้าจะไม่มีวันปฏิญาณตนกับเจ้าเลยชูเกอร์ชิง มาฆ่าชูเกอร์ โอเค ก็ชูเกอร์เสร็จแล้วครับ ก็ได้เวลาเราไฟแล้วตึงตึงของจริงมันจะเพิ่งเริ่ม ไอ้น้อง ผมจะต้องสู้ The Flash จริงๆสินะ ตำนานเขากล่าวว่าคนนี้เขาโหดมาก และตอนนี้บอสเดอะแฟลชมันกำลังจะไปฆ่าคนหมู่บ้านครับ โอ้ย สู้มันไม่ได้ครับจังหวะนี้ บอสเดอะแฟลชออกมาแล้วครับ แต่ว่าผมก็จะนั่งดิ้นรน อยู่ตรงนี้ เออ บอสเดอะแฟลชนี่ชอบเหยื่อแบบดีๆแล้ว ถึงสามสิบอะ เร็วมาก เอ๊ะยะยะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย บอสเดอะแฟลชโอ้เอือตายอีกครั้ง ความแหลกมันเยือนนั่นเนี่ย ใช้กับที่เขาว่าหวังเอาไว้สินะ ไหน The Flash อุ้ยอุ้ยมาแบบไม่รู้ตัวแบะหัวแบะ หัวแบะ อ้วกพวดตายเจอมีดฟัน มาแบบไม่รู้ตัวเดี๋ยวขอเนี่ยไปขาก่อน และนี่ก็ครั้งที่ร้อยห้าสิบห้า ตื้อที่ห้าร้อย งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ คือบอสเดอะเฟด มันตายแล้วรายการหกร้อย แถมยังโหดมากสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ แล้วคุณดูครับ ผมจะคุณดู ดื้อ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 